สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญทรงผนวชนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับผม เหรียญนี้ออกเมื่อปี 2550 นะครับ ออกวัดบวรเหมือนกันครับผม อันนี้สร้างเยอะมากนะครับผม น่าจะ 200,000 กว่าเหรียญนะครับ ครับ นี่สร้างเพื่อบูรณะเจดีย์นะครับผม ที่วัดบวรนิเวศนะครับผม เป็นเหรียญโลหะทองแดงครับผม ทรงผนวชของพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ วาระดีด้วยครับ พิธีก็ใหญ่นะครับผม สร้างก็เยอะนะครับผม ราคาประเมินเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่พีคๆนะครับ ถึงเหรียญละ 700 บาทนะครับผม นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมมาให้ชมนี้ เจ้าของเดิมเก็บรักษาไม่ดีนะครับ ผิวก็จะโดนอากาศนะ ตรงขอบที่เป็นดำๆนะครับผม เป็นทองแดงโดนคราบอากาศนะครับ ถ้ามีตลับมีอะไรหน่อยก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับผม ช่วงต่ำสุดช่วงนี้นะครับ เหรียญกำลังแบบ เขาเรียกอะไร กำลังซบเซานะครับผม ก็อยู่ที่นะครับ 200 250 180 อะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วแต่สภาพด้วยนะครับ แล้วแต่สภาพด้วยนะครับผม อันนี้เป็นโลหะทองแดงนะครับผม อันนี้ด้านหลังครับ นี่ครับผม เป็นเจดีย์นะครับ บูรณะเจดีย์นะครับผม วัดบวรนิเวศนะครับ ปี 50 นะครับ มีทั้งปี 50 และปี 51 นะครับ แต่ปี 51 น่าจะหายากกว่า อันนี้เป็นปี 50 นะครับ มีนกวายุภักษ์อยู่ด้านล่างตรงฐานเจดีย์นะครับผม เป็นนกวายุนะ เป็นบล็อกกษาปณ์นะครับ อันนี้ก็ถ้าพูดแบบง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นเหรียญสามัญประจำบ้านนะครับ ที่เนี่ยมีแทบเกือบๆทุกบ้านนะครับผม ก็มันหาไม่ยากนะครับผม ขออภัยครับ <coughs> ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับ มีแบบยกกล่องยกลังก็มีนะครับผม ใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับผม เป็นโลหะทองแดง อันนี้ประมาณ 3 เซนนะครับผม ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ เป็นงานกษาปณ์นะครับผม สวยงามนะครับ ต่อให้ผลิตเยอะก็ยังเป็นที่นิยมนะครับผม ที่เป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ทรงผนวชนะครับผม นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่าน ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณครับ